บนฐานคือทองภักดีครับห้าสิบห้าแปดสิบห้าครับ
ให้ทองภักดี นำมาสู่เพื่อชัยชนะขอให้ขึ้นสูงสูงลงซาซาตกใกล้ๆได้เวลาหลายๆทำเงินทำทองให้พี่น้องแฟนเท่าไรจักบังแน่ทอนสาธุเชิญ ทุกชุดทุกหมองเรียบร้อยปลอดภัยขอที่งานทองภักดี จงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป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 ดันไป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  ที่รี่เลย ที่รี่เลย
สาองศา
ไหลแล้วนะครับไหล ไหล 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 ไหลโยกลงโยกพอแล้วไหลแหลม ไหล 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 แหลม แหลม แหลม
อ่าสองหอมสองควันโยกกระโดด
โยก
เรียบร้อย
มันแหลมหรือมันล่างก็มารอลุ้นกันไปนะครับ รอลุ้นรอเชียร์ครับ นาสิเจ้าได้นะครับขั้นมันองศาซ้ำนี่นะครับวอนาที่ใช้ปัญหาสามร้อยห้าสิบนะครับผม
ต่ำนะครับ
วอต่ำครับรอลุ้นรอเชียร์ครับ ทองภักดีครับ หางดี
ความเบาละ
ลุ้นที่ความเบาครับเบาดีมากๆนะครับตอนนี้ สองร้อยห้าคะแนนผ่านไปครับ โยกดีเบาดีครับองศาเท่านั้นเป็นตัวแปรครับรอลุ้นกันไปครับ สามร้อยผ่านไปครับ เห็นว่าเขาเจ้าสี่มันบ่องศามันบ่สูงเนี่ยแต่มันเบามันไปไกลบั้งไฟตัวนี้น้อยไปไกลเขาต้องรุ่นเกิบก่อนเออ มันอีกห้าสิบคะแนนมันก็สูงเติบมันก็แบบ โอ้ย สามสิบผ่านไป เจ้า สี่สิบผ่านไป นั่นเห็นว่าเบิ้งเลขหกสิบครับ เบิ้งเลขหกสิบสามร้อยหกสิบ ห้าสิบผ่านไป
มันไหลข้อยาวมันไหลข้อยาวโพด
ตึม
แต่สิจ่าว่ากินหัวเฮาเดียวนี่
สามร้อยหกสิบครับทองภักดีครับเจ้าครับขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ